มีเหตุการณ์เศร้าสลดใจเกิดขึ้นนะคะแม่กับลูกผูกคอตายเสียชีวิตพร้อมกันในบ้านพักหลังเดียวกันคือคนที่เป็นพ่อของครอบครัวตอนแรกเนี่ยโทรศัพท์หาแล้วก็ไม่ติดนะคะรีบเดินทางมาจากอีกหนึ่งอำเภอค่ะเพื่อมาที่บ้านและเข้าไปเห็นแม่กับลูกเสียชีวิตทั้งคู่นะคะรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปตรวจสอบดูบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของเขลางนครจังหวัดลำปางค่ะเข้าไปเจอสองศพเป็นแม่ลูกกันคนแรกคือนางกิมทองศรีคำไลอายุ64ปีคนที่2วรเชษฐ์อายุ45ค่ะเป็นลูกของกิมทองอีกทีหนึ่งจากการตรวจสอบไม่เจอร่องรอยการฆาตกรรมหรือว่าบาดแผลการถูกทำร้ายร่างกายนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่อยู่บ้านกันแค่2คนคนเป็นพ่อคือในเพลินบอกว่าโทรศัพท์มาหาค่ะตอนเช้าเลยนะ
ครับ
กิมทองเนี่ยยังรับสายอยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเลยช่วงเที่ยงมาโทรมาอีกทีนึงก็ไม่รับโทรศัพท์แล้วก็เลยเดินทางมาจากอำเภอเถินค่ะมาที่บ้านหลังนี้ทีนี้พอมาแล้วเนี่ยตกใจเลย เจอทั้งคู่ผูกคอเสียชีวิตสามีบอกแบบนี้นะคะว่าคือสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องหนี้สินค่ะเพราะว่าทางฝั่งคุณแม่เนี่ยก็หมายถึงคุณกิมทองนะภรรยาเขามีอาชีพขายข้าวมันไก่อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางก็มีค่าใช้จ่ายบ้างตามปกติแต่ว่าก็ยังสามารถหาเงินใช้จ่ายในครอบครัวได้แต่ว่าลูกชายค่ะไปกู้เงินนอกระบบมาแล้วคาดการว่าพอกู้มามากไม่มีเงินจ่ายไม่มีเงินจ่ายถึงขั้นว่า มิเตอร์ไฟหน้าบ้านนะคะตรงหม้อแปลงไฟฟ้าถูกการไฟฟ้ามายกออกไปตอนที่ผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์ก็เลยลองเดินไปดูตรงเสาไฟหน้าบ้านจริงๆอ่ะมันจะมีแบบนี้3อันค่ะเพื่อต่อไปยังบ้านต่างๆตรงกลางสังเกตไหมคะว่าอุปกรณ์จ่ายไฟมันหายไปมันเป็นตัวที่ต่อแล้วจ่ายไฟเข้าไปยังบ้านของแม่ลูกคู่นี้คือโดนการไฟฟ้ามายกออกไปอะค่ะก็เลยคาดการณ์ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เครียดแล้วตัดสินใจจบชีวิตแบบนี้ฟังเสียงจากคุณเพลินนะคะสามีผู้เสียชีวิตค่ะ
แล้วแมลงนี่ติดต่อมันได้
พอประมาณสัก10 โมง 11 โมงเนี่ย 11 โมงบ่ายโมงนั้นมันติดต่อไม่ได้เลยติดต่อได้
อืม ติดต่อไปได้เลยติดต่อได้
โทรติดแต่มันบอก
มาครับไอ้ก็เอะใจละ
ครับก็รีบ
มาพอดีกว่า
ครับรีบมา
ตอนนั้นไอ้อยู่ที่ไหนนะที่เราโทรมา
ก็กำลังวิ่งรถ
มาจากไหน
มาจะคืน
มาจากเถินอ๋อก็เลยเปิดเข้ามาพอก็เลยตกใจเลย
ตกใจ
อ๋อ น่าจะมาจากเรื่องเงินเรื่องทองนี่ครับเนาะ เป็นไปได้
น่าจะแม่นครับแต่แม่นี่บอกบูเรื่องเลยนะ
อืม
ลูกไปหามาแล้วก็แม่มันก็ฮักลูกเนาะเป็นห่วงลูกก็ไปด้วยกันเนี่ยนะ
อ๋อ เป็นหนี้นี่พอจะหู้เขาจำนวนเยอะกว่านะบ่หู้เลย
บ่ฮู้ครับบ่ฮู้เลย
อืม
บ่เคยอู้ฟังเลย
บ่เคยหู้ฟังเลยอ๋อ
ครับ
คุณผู้ชมคะเพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูลนะคะว่าแม่ลูกคู่นี้เนี่ยเขามีอาชีพขายข้าวอยู่ที่มหาวิทยาลัยค่ะดูเผินๆก็เป็นเพื่อนบ้านที่ยิ้มแย้มร่าเริงทั่วไปแต่ว่าก็ทราบเหมือนกันว่าลูกชายของบ้านนี้เหมือนไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบมา รวมๆแล้วน่าจะหลายแสนบาทเหมือนกันค่ะก็เลยเกิดเหตุการณ์เครียดแล้วก็เหมือนเอาแชทมาให้ดูด้วยค่ะว่าน่าจะเป็นหลักฐานในการคุยกันกับเจ้าหนี้นอกจากนี้วิธีการที่เจ้าหนี้มาทวงก่อนหน้านี้เหมือนมีมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านหน้าบ้านมาแล้วเหมือนเอาน้ำมันเครื่องเก่าๆอะค่ะใส่ถุงแล้วโยนเข้าไปที่บ้านหลังนี้
โอ้ยดูดิ
มันเลยเกิดคราบเหนียวๆดำๆอะค่ะกระจายอยู่ที่พื้นบ้านเต็มไปหมดเลยตอนที่ผู้สื่อข่าวเข้าไปเจอทั้งคราบน้ำมันเครื่องเหนียวๆแบบนี้และตัวหม้อแปลงไฟอะค่ะที่ถูกยกออกไปเพราะว่าบ้านนี้ไม่ได้จ่ายค่าไฟตอนเช้าผู้สื่อข่าวตามต่อนะคะคุณออนอุมาลงพื้นที่ไปยังบ้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชมบ้านหลังที่เกิดเรื่องนี่ดูภาพตอนกลางวันไอตัวหม้อจ่ายไฟซึ่งอุปกรณ์อันนี้มันจะต้องมี3ตัวเรียงกันค่ะโดนเอาออกไปเลยเพื่อนบ้านที่คุยกับเราบอกว่าคือปกติการไฟฟ้าเขาค่อนข้างอลุ่มอล่วยนะแม้ว่าจะค้างจ่ายคือค้างมาต้องสุดจริงๆอ่ะประมาณสัก3เดือนอ่ะเขาถึงจะมายกออกไปรู้มาบ้างว่าบ้านนี้เนี่ยพอมีปัญหาเรื่องหนี้สินแต่ว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดเหตุการณ์เศร้าสลดใจผูกคอตายพร้อมกันทั้งแม่ทั้งลูกคุณออนอุมาตอนที่เดินหน้าบ้านอ่ะมีสเปรย์พ่นข้อความสีแดงด้วยนะคะคุณผู้ชมเขียนเอาไว้แบบนี้เงินก็ยังโกง
อืม โดนยก โอ้โห
เหมือนประจานหน้าบ้านเขาแบบนี้
อืม
ส่วนชายคนที่กำลังปีนอยู่นี่ตอนแรกก็งงเหมือนกันพี่เป็นใครถามเขาเขาบอกว่าเป็นเพื่อนของครอบครัวนี้ค่ะเป็นเครือญาติไม่มีกุญแจแต่ว่าให้มาเอาเอกสารเพื่อไปรับศพก็เลยต้องปีนเข้าไปเพื่อไปเอาเอกสารคุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวเราคุณออนอุมาเดินทางต่อไปยังโรงพยาบาลลำปางนะคะเพราะว่าศพของแม่กับลูกถูกย้ายไปที่นั่นเพื่อไปชันสูตรตามขั้นตอนทางกฎหมายเราเห็นครอบครัวเขายืนคุยกันนะคะปรึกษาหารือกันซึ่งคนที่เหลืออยู่ในครอบครัวส่วนใหญ่เป็นคนสูงอายุ
ครับครับ อืม
ไม่มีเงินที่จะทำศพ เพราะว่าแม่ลูกคู่นี้เสียชีวิตไปเพราะว่าปัญหาเรื่องเงินคุณมีเชียงเกตพี่ชายสามีผู้เสียชีวิตบอกว่าน้องชายของผมเป็นสามีใหม่ของกิมทองส่วนวรเชษฐ์ลูกที่ตายไปเป็นลูกติด
อืม อืม
เขาก็เลยไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะคะลักษณะคบกันแบบไปไปมามาจริงๆน้องชายก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าลูกติดของภรรยาไปกู้หนี้ยืมสินเป็นระยะเวลามาไม่ต่ำกว่า3ปีแล้วหนี้สินก็วนแบบนี้กลับไปกลับมาไม่ยอมจบมันก็เลยเป็นปัญหาในครอบครัว
ครับ
ถ้าให้ น้องไปเนาะมันจะไม่ใช่
น้องใช้
เป็นคนกู้นะ
ลูก
ลูกเป็นคนกู้แต่ขอให้ นางกิมทองนะคือแม่มัน
ใช้
เซ็นค้ำ เยอะตอนไหนอย่างกับบูฮู้เหมือนกันเยอะ มันสะสมครับนี่สะสม
1 ปีได้ไหม
เอาทางนี้ไปใจทางนั้น
จ้ะ
เอามันก็เพิ่มขึ้นติ๊กๆจะรอจะเอาเผาที่นี่เลยอ่ะจะจัดการที่นี่เลยแล้วเขาเอากระดูกไปทำบุญที่เถินเอาที่บ้าน
ตอนนี้ครอบครัวกำลังปรึกษากันอยู่นะคะเรื่องค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพ พอคุยกันในครอบครัวเบื้องต้นทราบข้อมูลว่าไม่มีใครมีเงินก้อนจำนวนเยอะๆขนาด
ครับ
ครับ
นั้นแล้วเขาเสียชีวิตพร้อมกันแม่ลูกแต่ว่าอยู่ระหว่างการติดต่อวัดแล้วก็คุยกับทางวัดเพิ่มเติมเรื่องค่าใช้จ่ายด้วย
คือฟังมันเศร้ามากนะโดนกดดันขนาดนี้แต่ต้น
โอ้ย
ค่ะ
เหตุเนี่ยนะเจ้าหนี้30 ราย
ก็ต้องไปไล่เรียงดูนะฮะเรื่องของการกู้เงินมาเอามาทำอะไรบ้างแล้วเจ้าหนี้30รายนี่ยังไงเพราะพี่ชายของสามีก็บอกว่ากู้เจ้านี้มาโปะเจ้านี้กู้เจ้านี้มาโปะเจ้านี้ก็วนกันไปเรื่อย
ค่ะ หมุนไปเรื่อยๆ